ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ยังไงแน่ สื่อหลายเจ้าในโปรตุเกสตีข่าวตรงกันว่าแมนยูคุยสปอร์ติ้งตัดหน้าปืนคว้าโยเคเล ในเมื่ออาร์เซนอลยังปิดดีลไม่ได้สักทีก็มีข่าววนกลับมาจนได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้จะเป็นเกมโกงราคาของสปอร์ติ้งเพื่อกดดันอาร์เซนอลให้รีบจ่ายค่าตัวโยเคเลสให้จบโดยเร็วหรือไม่นะครับ โดยการดึงทีมปีศาจแดงของเราเข้าไปเพื่อกดดันอาร์เซนอลแต่ในเมื่อสื่อหลายเจ้าของโปรตุเกสได้ตีข่าวออกมาแบบนี้เราก็ตามดูข่าวกันไปก่อนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายจะออกหน้าไหนหลังจากเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานมีรายงานข่าวจากทางด้านเลคคอร์ดและอาโบล่าสองสื่อชื่อดังของโปรตุเกสได้ออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวของโยเคเลสอาจจะไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลตามแผนหลังมีอุปสรรคในขั้นตอนการเจรจาระหว่างสปอร์ติ้งกับอาร์เซนอลและนั่นก็อาจจะเปิดโอกาสให้ทีมปีศาจแดงใช้จังหวะนี้เข้ามายื่นข้อเสนอในช่วงโค้งสุดท้ายหลังจากที่ผ่านมาทางด้านอาร์เซนอลยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสปอร์ติ้งได้เกี่ยวกับโครงสร้างค่าตัวของวิกตอร์โยเคเลสทำให้เกิดความล่าช้าในดีลนี้จนอาจลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับสำหรับการย้ายทีมถึงขั้นที่มีรายงานว่าพ่อของโยเคเลสล่ำให้กังวลว่าดีลซบปืนจะล่มหลังจากที่ผ่านมาการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งยังหาข้อสรุปไม่ได้โดยประเด็นสำคัญอยู่ที่โครงสร้างการจ่ายค่าตัวของนักเตะและล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาสื่อในโปรตุเกสหลายเจ้ารายงานตรงกันว่าดีลของอาร์เซนอลที่จะคว้าตัวโยเคเลสตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับโดยระบุว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอแบบคงที่จำนวน ห้าสิบห้า ล้านปอนด์และได้เพิ่มเป็น หกสิบ ล้านปอนด์หลังจากที่เอเย่นของโยเคเลสยอมสละค่าคอมมิชชั่นจำนวน ห้าจุดหก ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าโครงสร้างแบบนี้จะไม่เป็นที่ยอมรับของสปอร์ติ้งขณะเดียวกันสื่ออย่างเลคคอร์ดได้รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมว่าทีมปีศาจแดงของอโมริมได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับสปอร์ติ้งที่ตัวเลข หกสิบเก้า ล้านปอนด์เข้ามาแล้วแม้ว่าความต้องการของวิกตอร์โยเคเลสจะต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลเท่านั้นแต่การที่ทีมปีศาจแดงแทรกเข้ามาก็อาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญในดีลนี้ได้เพราะเนื่องจากทางด้านวาลันดัสประธานสโมสรสปอร์ติ้งแสดงจุดยืนชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยนักเตะออกไปในราคาที่ไม่เป็นธรรมและพร้อมที่จะขายให้กับทีมที่ต้องการซื้อตัวนักเตะไปร่วมทีมในราคาที่ดีกว่าก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะครับสำหรับดีลของวิกตอร์โยเคเลสแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเกมของสปอร์ติ้งมากกว่านะครับที่ต้องการโยงแมนยูไปกดดันอาร์เซนอลแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากทีมปีศาจแดงสามารถไปปาดหน้าคว้าตัวโยเคเลสมาร่วมทีมได้จริงๆสำหรับนักเตะที่ไม่มีใจให้กับทีมของเราตั้งแต่แรกแบบนี้เหมาะหรือไม่ที่จะดึงเข้ามาเป็นกองหน้าตัวเป้าลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับกองหน้าใหม่ต้องมาโรมาโน่ยืนยันแมนยูเดินหน้าคุยสามกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ล่าสุดทางด้านฟราบิเซโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวชื่อดังในสายตลาดนักเตะตัวของโรมาโน่เผยว่าทีมปีศาจแดงยังไม่ทิ้งแผนในการเดินหน้าคว้ากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพนะครับโดยมีเบนจามินเชสโก้ของแอร์เบไลซิกเป็นเป้าหมายหลักร่วมกับนิโคลัสแจ็กสันจากเชลซีและโอลลี่วัตกินของแอสตันวิลล่าก็อยู่ในลิสต์เช่นเดียวกันโดยแมนยูตกเป็นข่าวว่ากำลังส่งตัวแทนไปเจรจาคว้าตัวนิโคลัสแจ็กสันจากเชลซีนะครับหลังจากที่โรมาโน่ยืนยันว่าตัวแทนของแมนยูได้คุยกับเอเย่นของแจ็คสันเป็นที่เรียบร้อยส่วนโอลลี่วัตกินของแอสตันวิลล่าก็ยังอยู่ในความสนใจของแมนยูเช่นเดียวกันจากรายงานล่าสุดของโรมาโน่ได้เผยว่าอโมริมกุนซือของแมนยูต้องการกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมให้เร็วที่สุดหลังจากที่ตอนนี้ทีมกำลังประสบความสำเร็จในการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปได้นะครับทั้งมาคัสและฟอร์ดที่ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาและเจดอนซานโชที่กำลังจะย้ายเข้าร่วมทีมยูเวนตุสทำให้จะมีช่องว่างมากพอที่จะสามารถเดินหน้าซื้อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมได้ภายในสัปดาห์นี้ซึ่งถ้าหากนับเฉพาะผลงานในลีกของสามเป้าหมายหลักของแมนยูในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของเบนจามินเชสโกยิงไปได้สิบสามประตูและห้าแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดสามสิบสามนัดส่วนแจ็คสันทำไปได้สิบประตูกับห้าแอสซิสต์นะครับจากการลงสนามทั้งหมดสามสิบเกมในพรีเมียร์ลีกและยังโดนใบแดงส่งท้ายฤดูกาลด้วยสำหรับแจ็คสันส่วนในรายของวัตกินดูเหมือนว่าจะยิงได้เยอะที่สุดนะครับทำไปได้สิบหกประตูกับแปดแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดสามสิบแปดเกมในพรีเมียร์ลีกถ้านับผลงานจากประตูดูเหมือนว่าโอลี่วัตกินจะมีตัวเลขการทำประตูได้ดีที่สุดนะครับถึงสิบหกประตูในฤดูกาลล่าสุดแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรคิดว่าทีมปีศาจแดงควรที่จะดึงกองหน้าคนไหนเข้ามาร่วมทีมมากที่สุดระหว่างเบนจามินเชสโกนิโคลัสแจ็คสันหรือว่าโอลลี่วัตกินลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับก็หวังว่าจะได้กองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมสักคนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้แล้วใช้ฮอยลุนต่อนี่น่าจะงานหยาบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแมนยูของเราเพราะถ้าดูจากสถิติจริงๆแล้วส่วนตัวแอดมินมองว่าแจ็คสันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถ้าแพงเกินไปอย่าไปซื้อมาร่วมทีมจะดีกว่าส่วนเชสโก้มีราคาที่แพงและก็น่าจะต้องลุ้นมากพอสมควรเนื่องจากว่าตัวนักเตะมาจากนอกลีกและในรายสุดท้ายโอลี่วัตกินถ้าไม่แพงจนเกินไปส่วนตัวแอดมินชอบที่สุดนะครับเพราะว่าน่าจะเข้ามาการันตีได้อย่างน้อยๆก็คือสิบสองประตูถึงสิบห้าประตูขึ้นไปแต่อายุการใช้งานของวัตกินจะน้อยที่สุดเนื่องจากว่าตัวนักเตะอายุใกล้จะสามสิบปีแล้วน่าจะใช้แบบพีคๆได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีแค่นั้นนะครับไม่น่าจะเกินสามปีแต่ถ้าไม่แพงจนเกินไปก็ซื้อได้สำหรับวัตกิน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอซีมิลานเอาจริงเปิดโต๊ะคุยแมนยูหวังคว้าตัวฮอยลุนไปร่วมทีมล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าเอซีมิลานทีมดังจากอิตาลีเอาจริงเอาจังกับการคว้าตัวฮอยลุนไปร่วมทีมและตอนนี้ได้เริ่มเปิดโต๊ะเจรจากับทีมปีศาจแดงถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวลับมุดฮอยลุนกองหน้าสักกระเบือเข้าสิงไปเสริมแนวรุกตามรายงานจากสื่ออิตาลีรายงานว่าเอซีมิลานกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และกำลังให้ความสนใจไปที่ลับมุดฮอยลุนกองหน้าของทีมปีศาจแดงที่ดูเหมือนว่าตัวนักเตะสอแววจะไม่มีอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่ตัวของฮอยลุนทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังมากในฤดูกาลล่าสุดโดยที่ตัวของฮอยลุนยิงประตูช่วยทีมไปได้เพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นและตอนนี้ทีมปีศาจแดงก็กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ของฮอยลุนด้วยโดยแมนยูซื้อฮอยลุนมาร่วมทีมด้วยราคาสูงถึงเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ทำให้แน่นอนว่าการขายแบบถูกๆหรือปล่อยยืมตัวจะไม่ใช่แนวทางของบอร์ดบริหารแมนยูซึ่งมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงจะพิจารณาข้อเสนอที่สี่สิบล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยสำหรับการปล่อยตัวฮอยลุนอย่างไรก็ตามสื่ออิตาลีเผยว่าเบื้องต้นเอซีมิลานต้องการคว้าตัวฮอยลุนไปร่วมทัพด้วยสัญญาแบบยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลพร้อมกับทางด้านเอซีมิลานจะใส่ออปชั่นบังคับซื้อขาดฮอยลุนหลังจบฤดูกาลหน้าที่ตัวเลขสี่สิบล้านปอนด์ถ้าเป็นออปชั่นที่บังคับซื้อขาดจริงๆแบบไม่มีออปชั่นส่งตัวคืนส่วนตัวแอดมินมองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับการปล่อยยืมตัวฮอยลุนแต่ต้องพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดไม่ใช่ถึงเวลาแล้วส่งตัวกลับคืนมาแบบเจดอนซานโชแบบนี้ก็ไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องกลับมาเป็นภาระของทีมปีศาจแดงอยู่ดีแล้วเพื่อนๆพี่ๆมองยังไงกันบ้างครับสำหรับลัดมุดฮอยลุนที่นักเตะยังมีอายุน้อยควรที่จะเก็บหรือว่าควรที่จะขายออกจากทีมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ